สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คุณพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพอกันเมื่อนี้ก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนที่เก่าละจ้า เป็นตัวเลขดับล่างตรงๆทางเซียนบ้านผือเด้อค่ะ งวดวังหันดับบอยู่จากเขาตรงๆจังๆเลยพี่น้อง เอาค่ะเลขดับกับเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะดับตรงๆสิบห้าชุด ตัวกลับสามารถมาได้ผู้ใดล้อเหล็กดับอยู่กะเอามาฝากมาตอนแล้วจ้า ขอย้ำเด้อค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณผู้ใดมักก็ค่อยจัดผู้ใดขัดกะผ่านจ้าสำหรับตัวเลขและแนวทาง สำหรับชุดล่างดับตรงๆ เพิ่นก็เฮ็ดสูตรหวยคำนวณขึ้นมาพี่น้องเพื่อประหยัดต้นทุนเนาะค่ะเอากะขอบคุณขอบคุณทางเซียนบ้านผือที่ให้ตัวเลขมาฝากมาตอนสำหรับแนวทางเลขดับจ้า บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องจ้าไปฟังเสียงทางเซียนบ้านผือกับตัวเลขดับล่างตรงๆสิบห้าชุดในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกไปพร้อมๆกันเลยจ้า เลขดับล่างตรงๆจ้า
ครับดับล่างตรงๆเลขไม่น่าลงทุน
จ้า
ตัวตัวกลับซื้ออะไรคือเก่าครับสูตรเดิมสูตรเก่าน่ะ
ค่ะ
ครับมีเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
สองหก
สองหก
แปดแปด
แปดแปด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สี่แปด
สี่แปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองศูนย์
สองศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
สามสาม
สามสาม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
แปดสอง
แปดสอง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ครับสิบห้าชุดครับ
จ้าสิบห้าชุดเหมือนเดิมตรงๆเด้อค่ะแต่ว่าตัวกลับนี่มาได้เนาะ
ครับครับ
งวดว่างหัน
งวดที่แล้ว
จ้างวดว่างหันสองหกมันออกเนาะดับเบิลยู
ไปแล้ว ครับมันก็เดินมายาวอยู่แต่
จ้า
คุณอาผมมาในบางมาทวนมือแล้วมันจะเก่าเก่าผมมา
อืมค่ะงวดว่างหันดับเบิลยูแต่ว่าคิดว่างวดนี้จังไดก็ดับยูสิเดินยาวดับยูอีกเพราะว่ามัน โดนเที่ยสิดับเบิลยูเนาะค่ะจากที่จอบเบิ่งนี่
แมนแมนแมนบ่เคยรุดซ้ำกันบ่เคยดับบ่อยู่ซ้ำกันจักเทื่อ
แม่นค่ะสำหรับเลขดับนี่สามารถประหยัดต้นทุนได้ยากจากที่งวดว่างวดว่างหันหลุดงวดนี้จังไดก็ดับอยู่แท้ๆสาบนาก็จอบเบิ่งอยู่ค่ะสังเกตอยู่เด้ ถ้า
ครับ
ถ้ามันแบบหลุดปุ๊บจะดับอยู่ตลอดยาวเดินยาวก็อาจจะฮอดสิ้นปีพุ่นล่ะคิดว่าเนาะจ้ะ
ครับมันก็คือคือเลขเด่นนี่แหละครับ
จ้า
เด่นนี่กันมันรุดเอ่อยกเว้นแต่ว่าหวยสัญจรหรือว่าคนล็อกก็ยังสิถ้า
จ้า
ทำปกติกับตามสูตรนี่มันสิบ่ซ้ำกันได้
จ้า
กัน
อืม
แต่มีสูตรรับข้างบนน้ำอยู่มันหลายผมบ่ลงให้ผู้ใดเพิ่นอยากได้โทรมาเอาสูตรเต็มนี่สูตรเด่น
จ้า อ๋อค่ะถ้าเป็นผู้ใดอยากได้เลขดับบนตรงๆนี่มันหลายหางเนาะค่ะก็ให้ติดต่อไปได้โดยตรงที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้าตามเบอร์โทรแม่นบ่ค่ะเซียนบ้านผือ
ครับบ่แม่นบ่แม่นรับตรงครับรับไปกลับพร้อมข้างบนนี่
อ๋อค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปดงวดนี่รุดไปแค่งวดเดียวรับบ่อยู่แค่งวดเดียวแต่ว่าผมบ่ลงแน่เนี่ยมันสิหลายนะ
จ้ามันหลายโพด
ผมให้แต่ เอฟ ซี อยู่ในไลน์ก็ผมส่งไปแต่วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวปล่อยทั้งเด็กเล่นพร้อม
อืมค่ะคันแม่นผู้ใดอยากได้ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรนี่แม่นบ่จ้า
ครับก็เอาไลน์เขาเลยเอาเบอร์ผมนี่ละเบอร์ได้ส่วนตัวนี่ครับคือเก่านะครับ
ค่ะ อืม จ้า เบอร์กับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้าสาบนากับปักไว้ให้ทุกคลิปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนี่ให้เซียนบ้านผือฝากอหย่างถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เนี่ยจ้า
เลขหนาสิมาเลขบ่หนามาหรือว่าเลขนับกันผู้ใดบ่มักแต่ก็ อ่านไปได้ครับ กันมีเลขติดใจมีเลขถูกใจแล้วก็ติดไว้หน่อยๆครับเพราะว่าเลข มันบ่มีผู้ใด สิรับอยู่ดอกเลขกองสลากแต่ว่ามันเป็นเลขบ่น่าลงทุนหลายครับบ่มีผู้ใดรับอยู่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนต้องเข้าใจจังซี่
จ้า
ว่าคอมเมนต์คอมหยังก็อย่าไปว่ามีไผรับอยู่บ่มีผู้ใดรับอยู่ครับมันเป็นเลขบ่น่าลงทุนหลาย
แม่นค่ะ
ลดต้นทุนเอาลง
จ้า
สุดท้ายก็ขอพิจารณาครับทั้งเซียนทั้งอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เต็มที่เบิดน่ะ
ค่ะ
ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนมี โชคมีชัยนำกันทุกคนครับ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณจ้าเดี๋ยวสาวานะจะทวนตัวเลขเลขดับล่างตรงๆให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้า ชุดดับล่างตรงๆสิบห้าชุดจากเซียนบ้านผืออุดรธานีจ้า ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหก ดับตรงๆมีเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดห้า เก้าสาม สองหก แปดแปด สามเจ็ด เก้าหนึ่ง สี่แปด ห้าเก้า สองศูนย์ หกศูนย์ สามสาม หนึ่งห้า แปดสอง และศูนย์สี่จ้า อันนี้เป็นชุดล่างดับตรงๆเด้อพี่น้องจ้าตัวกลับสามารถมาได้ หรือถ้าผู้ใดฝันได้ ตรงกับเลขเพิ่นดับกะต่อยไว้จักหน่อยก็ได้จ้าพี่น้องกะเพิ่นเฮ็ดสูตรดับมาก็เพื่อประหยัดต้นทุนถ้าแม่นมั่นใจหรือว่าเจ้าของฝันได้แดงจึ้งครึ่งกะซื้อทิ้งไว้รถจ้า คือทั้งเซียนบ้านผือเพิ่นบอกล่ะค่ะ เลขดับบ่มีอยู่กองฉลากดอกจ้าแต่เพิ่นคิดค้นสูตรหวยคำนวณอ่าสำหรับเลขดับประหยัดต้นทุนเนาะค่ะก็เดินดีของเพิ่นคู่งวดค่ะ มีงวดบางหันละหลุดจ้า เอาค่ะ ได้มาแล้วเด้อสำหรับพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ที่รอคอยสำหรับเลขดับเซียนบ้านผืออุดรธานีจ้า ผู้ใหญ่อยากติดต่อทางเซียนบ้านผือได้โดยตรง สามารถโทรไปได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้า สามารถติดต่อเพิ่นได้โดยตรงจ้า เป็น ไอ ดี ไลน์ เด้อพี่น้องจ้ากะทุกคลิปทุกวิดีโอกะยังย้ำเหมือนเดิม เป็นแค่แนวทางจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาค่ะ คลิปนี้สาวนาบ่เว้าหลายอย่าห่าง ได้ยินได้ฟังแล้วก็พิจารณาเอาค่ะสำหรับเลขชุดดับล่างตรงๆ ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขูสู่คนเฮงปังดังรวยสู่ขูสู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าสาธุสาธุ อย่าลืมพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้น้ำจ้า เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ